ฉันนั้นเสียใจ ไม่เป็นไรก็แค่ความเหงาที่ไม่นานก็คงจะหายฟังเสียงเพลงและเสียงหัวใจ เมื่อทุกคืนที่ผ่านพ้นไป ถึงสักวันก็ ไม่ไหน เสียงหัวใจ ไม่เป็นไรก็แค่ความเหงาที่ไม่นานก็คงจะหายฟังเสียงเพลงและเสียงหัวใจ เมื่อทุกคืนที่ผ่านพ้นไป
ปรบมือเลยครับ ร้องได้ยังไง
ไม่รู้
ร้องได้ยังไง
ไม่รู้
อ่า ต่อห้ามทำ
พอ
ต้องทำตามใช่ไหมครับ แน่นอนครับ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ปล่อยเพลงนี้ ได้ปล่อยครับเดี๋ยว ปล่อยเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันนะครับเป็นเพลงไหน จริงๆแล้วเพลงนี้ก็เห็นว่ามันหลุดไปแล้วใช่ไหมครับก็เลย แต่งขึ้นใหม่ซะเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยรอฟังกันเองนะครับ โอเคเรามาถึงเพลง ที่ไม่ร้องไม่ได้นะครับก็